89
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ผมก็มา เจอกับคุณตาฝันแม่นอยู่บ้านหนองบัวบานครับ คุณตาเพิ่นเคยฝัน งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเพิ่นเว้าตัวใดถูกตัวนั้นล่ะครับท่านผู้ชมครับมาลองฟังคุณ ตาเพิ่นฝันเบิ่งครับมื้อนี้เพิ่นฝันว่างในเมื่อคืนนี้ครับ
ครั้งแรก
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ครั้งแรกฝันว่าลงไปทงไปเห็นเขาเกี่ยวเขา เขาอิหยังให้เม็ดใหญ่เม็ดไร่งามแต่ว่านั่น เขาก็บ่รู้ผู้เขาเกี่ยวบ่จักว่าซั่นเอ้า ไปเต่าแนวอีนี่เนาะว่าซั่นเขาเม็ดใหญ่ปานนี้ว่าซั่น บัดได้หนีจากเขามาขึ้นมาโน่นเถียงนา มาข้างที่หน้าเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเห็ดชุดปัด ก็เลยเก็บเอาเห็ดอ่อนๆนี่แหละ ต้นไม้เก็บเอาแต่พอยื้อถึงนี่ ลงมาใส่เต็มของแล้วบาดนี้ ไผสุขึ้นนั่นแปลวหูดทั้งเครื่องลงมาเด้อว่าซั่นบอกเขากดว่านะว่า บัดเจ้าของเขาก็มายืนเบิ่งอยู่หังบ่ว่าจังไดยาวเด้อก็บ่ว่า เจ้าของเขายืนเบิ่ง เขาก็เลย ไล่กล้วยขึ้นไปไกลขึ้นไปพุ่นละสิไปลงน้ำว่าซั่น กดว่านะ บาดนี้ก็ โอ้ เขาเจ้าบ่แพงหรอกเขาเจ้าบ่ปากว่าซั่น ก็เลย เอาแหนนคองแล้วก็บอก เป็นหลานคือจังหลานนี่บอกขึ้นดอกไหม เห็ดขอนขาวกับเห็ดบด ปนกัน คิดว่า เลขนี่ห่วย เขาแล้วได้แล้วอยู่แล้วล่ะว่าสัญญา บอก ลูกบอกหลานโลดมีบัญชีซื้อไปเลยเลขตัวนี้สองตัวนี้ เลข
41บ่คุณตา
98กับมัน941นี่
98กับ941ที่ถ้ามีพี่น้องผู้ใดซื้อได้ซื้อรถติ
เออซื้อรถเพิ่มรถอัดเข้าไปรถ
เพราะว่าคิดว่านี่อยู่คักๆเลยติคุณตาครั่บ
อยู คัก เลขนี่ คันมีหมองซื้อซื้อรถ
คันได้จับใส่ของฝันนี่ติ
บอกพี่บอกน้องซื้อรถ คิดว่า เนี่ยนั่นละเลขเดี๋ยวนี้ อยู่แล้วล่ะ
แต่ว่านี่ซื้อยากอีหลีเด้เนาะตอนนี้เนาะ
ซื้อยาก ไป ซื้อมื้อเช้านี่เขาก็ให้เครื่องค่าแล้วว่า เครื่องค่าก็ซื้อว่าซั่นดอกขอแต่ว่าถือ 1,000ได้500ก็
อ้าวมันดีมันดีเลยครับมันดีเลย
ยังดีพอได้กินได้ทานนะเพิ่นว่าซั่นดอก
พ่อบ่ไปซื้อมื้อเช้านี่
ได้กินได้ทานก็เอาว่าซั่นดอก ไปซื้อสองโต
ครับ
กับมันถือก็สิแม่น1,000นี่ละเขาสิให้นะ <laughs> พอกินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่นดอก
อืม โอ้ฝันดีตัวนี้เนาะ
โอ้ยบ้านฝันดี หูเมียขึ้นมาเอา มันตี 4เดี๋ยวตัวนี้ว่าซั่นดอก
อืม
ขึ้นมาเบิ่งนาฬิกามันตี 4แล้ว
อืม
คิดว่าแล้วล่ะ
อยู่คักแล้วล่ะติ
บอกพี่บ อกน้องเขาลงกันเพิ่มได้อัดเข้าไปเลย มีผู้ขาย 89 98 ยักตัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมมื้อนี้ผมก็มา เจอกับคุณตาฝันแม่นอยู่บ้านหนองบัวบานครับคุณตาเพิ่นเคยฝัน งวดที่แล้วเพิ่นก็ฝันเพิ่นเว้าตัวใดถูกตัวนั้นล่ะครับท่านผู้ชมครับมาลองฟังคุณ ตาเพิ่นฝันเบิ่งครับมื้อนี้เพิ่นฝันว่างในเมื่อคืนนี้ครับ
ครั้งแรกฝัน
สวัสดีครับคุณตาครับสวัสดีครับ
ว่าดีว่า ครั้งแรกฝันว่าลงไปทงไปเห็นเขาเกี่ยวเขา เขาอีหยังให้เม็ดใหญ่เม็ดไร่งามแต่ว่าซั่น เขาก็บ่รู้ผู้เขาเกี่ยวบ่จักว่าซั่นเอ้า ไปเต่าแนวอีนี่เนาะว่าซั่นเขาเม็ดใหญ่ปานนี้ว่าซั่น บัดได้หนีจากเขามาขึ้นมาโน่นเถียงนา มาข้างที่หน้าเห็นต้นไม้ต้นหนึ่งเห็ดชุดปัด ก็เลยเก็บเอาเห็ดอ่อนๆนี่แหละ ต้นไม้เก็บเอาแต่พอยื้อถึงนี่ ลงมาใส่เต็มของแล้วบาดนี้ ไผสุขึ้นนั่นแปลวหูดทั้งๆลงมาเด้อว่าซั่นบอกเขากดว่านะว่า บัดเจ้าของเขาก็มายืนเบิ่งอยู่หังบ่ว่าจังไดยาวเด้อก็บ่ว่า เจ้าของเขายืนเบิ่ง เขาก็เลย ไล่ควายขึ้นไปไกลขึ้นไปพุ่นละสิไปลงน้ำว่าซั่น กดว่านะ บาดนี้ก็ โอ้ เขาเจ้าบ่แพงหรอกเขาเจ้าบ่ปากว่าซั่น ก็เลย เอาแหนนคองแล้วก็บอก เป็นหลานคือจังหลานนี่บอกขึ้นดอกไหม เห็ดก้อนขาวกับเห็ดบด ปนกัน คิดว่า เลขนี่ห่วย เขาแล้วได้แล้วบ่อยู่แล้วล่ะว่าซั่นละ บอก ลูกบอกหลานโลดมีบ่ซื้อไปเลยเลขตัวนี้สองตัวนี้ เลข
41บ่คุณตา
98กับมัน941นี่
98กับ941ที่ถ้ามีพี่น้องผู้ใดซื้อได้ซื้อรถติ
เออซื้อโลดเพิ่มโลดอัดเข้าไปโลด
เพราะว่าคิดว่านี่อยู่คักๆเลยติคุณตาครับ
อยู่คัก เลขนี่ คันมีหม่องซื้อโลด
คันได้จับใส่ของปานนี้ติ
บอกพี่บอกน้องซื้อโลด คิดว่า เนี่ยนั่นละเลขเดี๋ยวนี้ อยู่แล้วล่ะ
แต่ว่านี่ซื้อยากอีหลีเด้เนาะตอนนี้เนาะ
ซื้อยาก ไป ซื้อมื้อเช้านี่เขาก็ให้เครื่องค่าแล้วว่า เครื่องค่าก็ซื้อว่าซั่นดอกขอแต่ว่าถือ 1,000ได้500ก็
อ้าวมันดีมันดีเลยครับมันดีเลย
ยังดีพอได้กินได้ทานนะเพิ่นว่าซั่นดอก
พ่อบ่ไปซื้อมื้อเช้านี่
ได้กินได้ทานก็เอาว่าซั่นดอก ไปซื้อสองตัว
ครับ
กับมันถือก็สิแม่น1,000นี่ละเขาสิให้นะ <laughs> พอกินได้ทานนำเพิ่นว่าซั่นดอก
โอ้ฝันดีตัวนี้เนาะ
โอ้ยบ้านฝันดี หูเมียขึ้นมาเอา มันตี 4แล้วตัวนี้ว่าซั่นดอก ขึ้นมาเบิ่งนาฬิกาตี 4แล้ว คิดว่าแล้วล่ะ
อยู่คักแล้วล่ะติ
บอกพี่บอกน้องเขาลงกันเพิ่มได้อัดเข้าไปเลย มีผู้ขาย
โอ้วางใดก็พอที่ว่าปู่เพิ่นไปกองสลากแล้วติ
ผู้ มื้อเช้ามันมาเขาจุจำ วันนี้เพิ่นไปแล้วล่ะไปกองสลากสิไปกันเด้อบาดไปกองสลากก่อนว่าซั่น
อืมโอ้มื้อเช้านี่พ่อจำเพิ่นลงเหรอติ
มื้อเช้า ตอน 2 โมงกว่าๆนี่ล่ะ
โอ้
เพิ่นลงมานี่ เพิ่นว่าสิไปกองสลากบาดนี้ว่าซั่นเพิ่น แม่นเพิ่นช่วงออกไปว่าออกผู้ไปก็มันนั่นเลย มันเศร้าเลย
ไปกองสลากแล้วเด้อที่บอกเพิ่นว่า
ไปแล้วนี่บาดไปกองสลากก่อนว่าซั่น
อืม
สิบ่ย้านผู้ใดดอกว่าซั่น
อืม
สิฮอดแล้วล่ะติ
อืม นี่แหละครับท่านผู้ชมก็ฟังคุณตาเพิ่นเว้าเนาะแล้วก็มื้อเช้านี่เพิ่นบอกว่า พอจำเพิ่นก็มานี่พอดีอันปู่ก็มาลงเพิ่น มาลงประทับร่างเพิ่นก็บอกว่า กูสิไปกองสลาก
เออไปแล้ว
แต่เช้าว่าซั่นบอกเพิ่นว่า
วางกันละ
โอ้นี่แหละครับท่านผู้ชม
ไปแล้ว
คันผู้ใดพอซื้อไรอยู่หม้องใดก็ซื้อเลยเด้อครับเด้อเลขตัวนี้ครับ
เน้นรอด อย่าไปซื้อตัวอื่นซื้อซุมนี่ละ
ครับซื้ออยู่ในเขตนี้แหละเนาะ
เออ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับคุณตาครับ เอาก่อนเอาทั้งนี้ก่อนฝันว่าอย่างไดเนาะสวัสดีครับพี่น้องครับผู้ใดฝันดีแน่นอนนี่เนาะ
ฝันดีทุกคนนะจ้า
ฝันดีว่าฝันว่าอย่างไรครับเมื่อคืนนี่ฝันว่าอย่างไรแน่
วันนกมันตกลงมาเราก็เลยจับปลาตัวหนึงนกน้อย
ครับผม
โอ้ยว่าซั่นมาแต่ไสเนาะหั่นนกน้อย คันแม่นซื้อก็สิได้น้อยๆมันซื้อบ่ได้
โอ้
จ้า
ความหมายว่านี่ซื้อหวยตัวนี้แล้วแมันบ่
ซื้อแล้วจ้า
เสี่ยงเบิ่งแม่นบ่
บ่ได้เสี่ยงแล้ว
แต่ว่าหันฝันจังซี่
ฝัน เพราะคุณเลขมันบ่ได้เสี่ยงหรอกปู่ให้บ่พอแห้งแล้ว
เพิ่นให้ถือคักแล้วเนาะ
เพิ่นหูแก้วตาทิพย์เนาะ เฮาสิตาจั่งใดสิไปถึงหูจักคือเพิ่นปู่ก็ได้
ครับ
แค่เฮาฝันว่าเฮาสิได้หน่อยซื่อๆล่ะ
ฝันว่าเพราะว่าซื้อบ่ได้หลายแม่นบ่ในความหมายนี่เนาะโอ
แม่นจ้าตกลง้มาแล้วอ้าวนกน้อยตัวนี้ว่าซั่น
ครับ
มันสิ
นกก็นึงอยู่แล้วนี่เนาะแล้วก็ได้
ไปปล่อยไสน้อมันเอากันนะว่าซั่นก็เลยเอามานกน้อยเกิดใหม่เนาะ
อืม อืม
ก็เลยว่า เรียกปู่หั่นล่ะ
ได้เลขปัวเฮาเนี่ยเนาะ
แต่ว่าฝันซื่อๆว่าเจ้าของได้หน่อย
แสดงว่าบ่ได้หลายคือหมู่เนาะซื้อบ่ได้เนาะ
บ่จ้าบ่ได้หลายคือหมู่ดอกจ้า
ครับขอบคุณหลายๆครับทางการได้แม่เนาะ สวัสดีครับเป็นจังไดเนาะเมื่อคืนนี่ฝันดีบ่เนาะอีพ่อเอ้ย
ฝันตัวฝันว่า แม่กับลูกสาวสองคน มาคุ้มแต่งงาน
อืม
แม่น่ะไม่คุ้มพ่อใหญ่นี่แต่งงานแต่งจังไดน้อว่าซั่นต้องแต่งว่าซั่นต้องเอาทั้งสองคนว่าซั่น บัดนี้ บังคับแต่งงานเอาแต่งก็แต่งว่าซั่นเด้อ <laughs> แต่งคักๆแล้วแล่นไปว่าซั่นแล่นไปขึ้นไปถึงเฮือนไปพวกว่าผู้หญิงอยู่เทิงพุ่นเทิงเฮือนอีกสองคนอีก
อืม
บัดนี้ เป็นดอกไม้จักมาแต่ไสดอกไม้ดอกไม้ใหญ่ๆเป็นปุ่มมาน่ะ
เป็นพ่วง
เป็นที่พระเจ้าตั้งใช้คือยังไอ้แบบใส่กับนี่นะกับคุกกับตาเนี่ย
อืม
ครับ
มาให้ สามจุใหญ่ๆนะเดี๋ยวไปเห็นดอกไม้เต็มอยู่
อืม
เดี๋ยวไปในคำฝันว่าคิดว่าเลขนี้ เขาแน่นอนเทิงปูเพิ่นมา กินน้ำบักพร้าวกินน้ำแดงสูบยา
อ๋อตอนใด
ต้องเศร้าเนี่ย
อ๋อมื้อเช้านี่ติ
เพิ่นมากินน้ำว่าปูสิไปกองสลากก่อนเด้อว่าซั่น
อืม
มาสูบยาเบิดว่ามัน5-6กว่าผมบ่
อืมแล้วเพิ่นว่าจั่งใดแหน่น้อมื้อเช้านี้
เอาก็มีแต่ว่า พอสิไปกองสลากเอายามาสูบดูพอแวะมาสูบยาว่าซั่น
อืม
สูบยาแล้วสิไปว่าซั่น
โอ้เพิ่นว่าน่ะ
ช่วงเช้าๆให้อีพอเราลงมาก็พอดีปูเขาก็สูบยานี่เบิด5-6กอกแล้วก็
อืม โอ้ติ
น้ำบักพร้าว กินคักๆแล้วแล้วอิ่มๆแล้วแล้วก็ไปเลย
โอ้เพิ่นสิไปกองสลากพู้นน่ะแหมติ
เราบอกแล้วว่าโอ้อุปสรรคหลายนี่บ่ย้านดอกอีพ่อก็บ่ย้านว่าซั่น
อืม อืมเพิ่นว่าจั่งใดแหน่เพิ่นว่าเลขตัวนี้เพิ่น
เพิ่นบ่ว่ามีแต่ว่าจังซี่3ดอก
อืม
ให้จุด ให้บอกบริวารไปนำว่าซั่น
43คน43องค์ไอ้ 43อิหยังล่ะเพิ่น
อืม
43ดอกไอ้ธูปน่ะ
บ่แม่นว่าเพิ่นว่าบริวาร
เพิ่นก็สิมีของเพิ่นละบอกว่าให้จุด
อืม
43ดอก บริวารของเพิ่นละในภายใน43ดอก
อืม
คือจุดนี้คือเป็นบริวารใน43ดอกเพิ่น
ส่งของไปประจำเด้ออีพ่อเอ้ย
อืมบอกให้จุดธูปที่สามดอกติ
ว่า แม่นเพิ่นบอกว่าให้จุดแล้วก็ไปบอกบริวารให้ไปซอยพ่อว่าซั่น
อืม อืม
พ่อใหญ่คำก็ฝันดีพ่อใหญ่ศาสตร์บุญ
อืมครับโอ้มีแต่คนฝันดีครับ
ฝันดีเบิดทุกคน ฝันดีตัวพ่อว่าปู่เพิ่นสิให้เนาะ
บาด อืมแสดงว่านี่เลขนี่ปู่เพิ่น กำไว้แล้วตัวนี้เนาะอยู่ในมือเพิ่นแล้วตัวนี้
เพิ่นให้แล้ว มีแต่เพิ่นสิไปเอาออกตัวนี้จังซี่นะเพิ่นว่า
อื ม
เพิ่นไปสิไปกองสลากแล้วพ่อสิไปกองสลากแวะมาสูบยาซื้อว่าซั่น
อืม อืมคันเว้าแนวนี้ผู้ใดซื้อได้ให้หาซื้อแล้วตัวเลขอั่นเลขซุมนี่อ๋อเพิ่นบอกอยู่มื้อเช้าเพิ่นบอกว่า
บอกให้สาซื้ออีกคือมีอีกแล้ว บ่ได้ ก็บ่ได้บอกเพียงแต่ว่าเฮาก็คิดเอาซั่นไปเอาว่าเพิ่น
โอ้ครับ
ว่าเพิ่นไปแล้วเนาะ
ๆอืมเพิ่นไปกองสลากแล้ว
ไปกองสลากแล้วผู้เทื่อเพิ่นบ่บอกดิว่าไปกองมีเทื่อนี้เพิ่นบอกเลยว่าไปกองสลาก
อ๋อ อืม
งานใหญ่
อ๋อเลขงวดนี้เป็นงานใหญ่ที่สุดนี่เนาะ
เดี๋ยวทั้งบนทั้งล่างพุ่นนี่บุ
ก็เป็นคือของเพิ่นจังซี่เด้เป็นเลย
อืม อ๋อครับๆ
ถ้าเพิ่นว่าได้ต้องได้
ครับก็โอ้ก็ขอบคุณหลายๆครับที่ให้ความกระจ่างครับ
อ้ายพ่อจำ นะครับ เราว่าเราฝันเมื่อคืนหรือฝันเมื่อวานพ่อ
ฝันเมื่อคืนวานนี้
ว่าโอ้เมื่อคืนวานแนวฝันว่าจังไดลองเว้าสู่ FC เฮาฟังแหน่
ฝันว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่ล่ะปัดกวาดอยู่นำบริเวณนี่ล่ะ ก็
เราว่าอย่าไป
เพราะว่า
เจ้านั่นอยู่นี่ล่ะกับแม่ไหมว่าซั่น
ปู่นี่เคยบอกว่าลูกคันเวลาว่างมาเด้อให้มาดูแลทางนี้
อยู่บ้านเฮาน่ะให้เฮ็ดช่วยกัน คันเราสิเข้ามาอยู่เราย้านว่าหมู่ว่าให้ว่าเข้าหัว
บาดนี้ก็เลยยามมื้อคืนมื้อวานมื้อก่อนนี่มันซื้อเลขบ่ได้จักเที่ย
บ่อยาก
เลขใบที่สิซื้อนี่
อืม
บาดนี้พอดีฝันว่ามาเฮ็ดงานอยู่นี่แล้ว
เอาอัน
อยู่ในนี้สิเหมาก๋วยเตี๋ยวให้หมด
เราบ่อยากเข้ามาเราว่าเราบ้านคนคือข่อยว่า
เขาสิเหมาให้ผู้นี้
อืม
พากัน
โอ้ผู้ใดเนาะเป็นผู้บอก
มันเป็นเสียงผู้หญิงแล้วก็มีคนพร้อมเห็นตัวเขาพร้อม
คือจังเสียงผู้หญิงเว้ามาไปจังซั่นบ่ อืม
ย้านหมู่ว่า
แต่ว่าหั้งบ่รู้จักคนดอก
บ่รู้จักคนแต่ว่าเขาสิเหมาให้หมด
หมู่ว่าเรา
เหมาให้หมดบาดนี้พอดีมายามมื้อเช้า
อ๋อ
พอดีใบลอตเตอรี่มีพวกผู้เหมาให้บาดนี้
เป็นการเป็นงานให้มันอยู่เลย
โอ้แม่นเหมาให้อีหลี
เออ
เหมาให้อีหลีเลยได้ซื้อนำเพิ่นบาดนี้
ได้ตัวใดล่ะบาดนี้ตัวที่เหมาหั่นก็ตัวนี้แหละมันบ่
ห้วย ได้ก็
ของมันเจ้าของก็บ่เข้ามาหยัง
941นี่แหล้ว
โอ
แม่ยาย
้
โอ้ได้941เลยตินี่
ก็เลยได้ตามความฝันอีหลี
โอ
อันนี้เพิ่นส่งไปนี่ส่งแล้ว
้
ส่งเรียบร้อยแล้วแต่มันซื้อบ่ได้ซื่อๆ
โอ้เพิ่นส่งเรียบร้อยแล้วนี่เนาะ โอ้ซื้อบ่ได้ซื่อๆโอ
ซื้อบ่ได้ซื้อ้ ยามมื้อคืนมานอนฝันว่าคน มาเหมาอิหยังให้เหมา นี่ล่ะก็เลยมาโชคพอดี ก็เลยได้นี่ล่ะ
อืม ครับครับ
ฝันมีเท่านี้
อื
แนวฝันน่ะ
ม
แนวฝัน
ฝันหน่อย
ฝันซ้ำนั่นล่ะพี่นี่ฝันหลายเลยเหรอ
ฝันซ้ำนี่ล่ะ
โอ
อย่าฝันหลาย้เด้อเถอะมัน
เพราะว่ามัน
บ่ได้ฝันดอก
ถูกเหมาแล้วมันก็ได้ตามต้องการ
ฝันก็ได้
อืม
แล้วนะ
ของ
โอ้ครับครับครับฝันส่ำนี้ล่ะแม่นบ่พ่อโอ
ฝันซ้ำนี่ล่ะได้ซ้ำนี่ล่ะ
้
ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมพอสนั่นเพิ่นก็ฝันแบบนี้ ทั้งหมดทั้งมวลพี่น้องบ้านน้องหมู่บ้านเฮานี่มีแต่ผู้ฝันแม่นครับท่านผู้ชมผู้ใดมีโอกาสซื้อได้ก็ซื้อเลยเด้อครับ
FC ทั้งหลายมาทำบุญนำกัน
941
เพิ่นช่วยกันผู้ละน้อยละหยังไป
98ซุมนี่แหละครับซื้อรถคันหาซื้อได้ครับ สิได้มาร่วมทำบุญนำกันครับงวดนี้ครับ
ใจเครื่องหนึงแบบว่า
ขอบคุณครับท่าน
กำลัง